ผมนายเอเดริอุเซนนะครับ ในอดีตที่ก่อนจะเปิดที่ท่องเที่ยวนะครับ มันจะเป็นศูนย์เรียนรู้ธนาคารกั้ง แล้วก็คนมาศึกษาดูงานไม่มีที่พักสรุปก็จะทำโฮมสเตย์ โฮมสเตย์เล็กๆนะครับพักผ่อน อาหารที่นี่นะครับ เน้นเรื่องอาหารทะเลอาหารสดๆจากทะเลนะครับ จะเป็นอาหารซีฟู้ดกุ้ง หอย ปูปลาหมึกนะครับ มีครบชุดอาหารประมาณ 7 อย่าง 8 อย่างนะครับ ที่ตั้งโต๊ะโต๊ะละ8คน หลักๆที่นี่คือที่เที่ยวคือมีสันหลังมังกรนะครับ เกาะหินเหล็ก และกาสปะหาดทรายดำ
พัดไปก็มันละลายไปกับน้ำทะเลได้ เหมือนมันเป็นฟอสซิลนะ ไฮไลท์สถานที่ท่องเที่ยวตันหยงโปก็มีเกาะสันหลังมังกรทะเลแหวกสันหลังมังกรนะคะ ที่ยาวที่สุดของจังหวัดสตูลเลยค่ะ คือมันเป็นจุดเด่นของสันที่เป็นคล้ายๆเหมือนทะเลแหวกสองฝั่ง มันมีของดีอยู่บนเกาะนี้เหมือนกัน มันสรรสร้างโดยธรรมชาติ ไม่ได้สรรสร้างด้วยน้ำมือของมนุษย์ แต่ละวันอะความสวยของสปาทรายดำ มันไม่เหมือนกัน บางวันน่าจะเห็นสีดำล้วนๆทั้งหาดเลย สรรพคุณของเขาก็ทำให้เม็ดเลือดในร่างกายของเราอะค่ะ มันชุ่มชื้นมันดีขึ้นมันขยายตัวที่นี่ มีแห่งเดียวค่ะของประเทศไทยค่ะ
อุ้ยตัวใหญ่นั่นน่ะ
ที่นี่ใช้กะปิแบบทำแบบโบราณนะครับ แล้วก็แบบทิมกุ้งเทนะครับกุ้งเท100%จะไม่มีส่วนผสมอะไรเลย
เหมือนกับเขาทำลายในทะเลไง ทีนี้เขาก็ต้องดูแลทะเลไปด้วย
กะปิที่นี่ก็มันเป็นกุ้งในพื้นที่ มันจะสีออกคล้ำๆหน่อย ถ้าเป็นกะปิดั้งเดิมที่นี่เลยนะแต่ว่ารสชาติอร่อย มันคือได้กุ้งมาจากทะเลแล้วก็เอาเราก็มาทำสดเลยค่ะอยากให้นักท่องเที่ยวมาชิมอาหารอร่อยๆที่ บากันเคย
บากันเคยคือที่พักคือเน้นเรื่องกะปินะครับ ที่อื่นมันก็ไม่ได้ชื่อบากันเคยอ่ะอยากให้เชิญชวนมาชมมาอุดหนุนชุมชนนะครับ คนในชุมชนบากันเคยนี่แหละ